ชวนกันมาเก็บ น้ำส้มควันไม้อีกแล้วนะครับ อันนี้เป็น ถังตวงนะครับ ถังตวงจากกระบอก ควันนะครับ กระบอกควันที่ กลั่นเอาหยดน้ำส้มควันไม้นะครับ ก็จะทำการเก็บนะกรอกใส่ขวดก่อนเนาะเพื่อจะไปทำการ ทำให้ตกตะกอนนะครับทำให้หมักอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้ำส้มควันไม้นะครับ ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายนะครับ ใช้ ในการเกษตรเนาะ ใช้กระตุ้นนะครับ การเจริญเติบโตของ พืชผักนะครับ ป้องกันแมลง ต่างๆนะ ขับไล่แมลงป้องกันแมลงหอยทาก ก็ได้นะครับ หอยทากก็ได้ เพี้ยอะไรต่างๆก็ดีนะครับ ใช้ได้หมด ใช้ ในบ้านในเรือนก็ได้นะครับ ใช้ถูพื้นใช้ ทำความสะอาดขจัดคราบสกปรกนะครับ ล้าง ห้องน้ำล้างส้วม คราบสกปรกต่างๆเนี่ยนะครับจะ น้ำส้มควันไม้จะไปช่วย กัดไอ้พวกคราบสกปรกออกนะครับ จริงๆประโยชน์ของเขามี เยอะมากนะครับ ในน้ำส้มควันไม้นี่มี สาร ที่ได้จากธรรมชาตินะครับ เยอะมากนะครับกว่า200ชนิดนะ ประโยชน์ของมันก็มีเยอะมากนะครับ เป็นกว่า200อย่างนะครับ ใช้ใน การปศุสัตว์นะครับ การฉีดพ่นขับไล่แมลงขับไล่แบคทีเรียเชื้อโรคต่างๆนะครับ ที่ ส่งผล เสียต่อสัตว์นะครับ มูลสัตว์มีกลิ่นเหม็นอะไรต่างๆเนี่ยฉีดพ่นกลบได้นะครับกลบได้ ขยะมีกลิ่นเหม็นก็ ถุงขยะมีกลิ่นเหม็นมีหนอนมีอะไรเนี่ยไอ้น้ำส้มควันไม้ ขจัดแก้ไขได้ทั้งหมดนะครับ ประโยชน์มีเยอะมากจริงๆนะครับ ในอุตสาหกรรม ในโรงงานอุตสาหกรรมในภาคอุตสาหกรรมต่างๆ ก็ใช้เป็นองค์ประกอบนะครับ ใน กระบวนการผลิตด้วยนะครับ มีเยอะมากนะแต่เราไม่รู้นะเราไม่รู้มาก่อน ในน้ำส้มควันไม้นะครับ จะมีทั้งตัวน้ำส้มควันไม้และจะมี น้ำมันอยู่ด้วยนะครับ เป็นน้ำมันดินและน้ำมันใสนะ จะสังเกตดูที่มือจะ เหนียวๆแล้วก็ ลื่นๆหน่อยนะครับ ซึ่งไอ้ น้ำมันดินและน้ำมันใสเนี่ยมัน ได้มาพร้อมเดียวกันกับการกลั่นน้ำส้มควันไม้นั่นแหละนะครับ แต่เรานำไปใช้งานไม่ได้นะครับ เราต้องเอาไปทำการหมัก หรือว่าทำการ ให้ ตัวน้ำส้มเนี่ยมันตกตะกอนนะครับ ตกตะกอนแล้ว แยกน้ำมันใสกับน้ำมันดินออกนะครับ เราจะเอาเฉพาะไอตัวน้ำส้มควันไม้จริงๆเนี่ยไปใช้งานนะครับ เก็บเลยใช้เลยไม่ได้นะครับ ต้องเอาไป สู่กระบวนการ ตกตะกอนก่อนนะครับ งั้นจะเป็นการ จะให้เกิดผลดีจะกลายเป็นการส่งผลเสียนะ เพราะ ไอ้น้ำมันทั้งหลายพวกนี้นะ ถ้าเอาไปพ่นฉีดพ่น ต้นไม้เอาไปขัด ถูอะไร ในบ้านเรือนในที่อยู่อาศัยก็จะทำให้ลื่นเนาะนะครับ ลื่นแล้วจะ เปื้อนแล้วก็ เวลาเอาไปฉีด ต้นไม้มันจะ ไปยึดเกาะที่ใบนะครับทำให้ ระบบ การดูดซึมอาหารหรือว่าไอการ ดูดอากาศถ่ายเทอากาศอะไรต่างๆของใบไม้จะอุดตันนะครับ อาจจะทำให้ต้นไม้ตายได้นะครับ ก็ ใช้ระยะเวลาอยู่พอสมควรนะครับ 3 เดือน หรือเดือนครึ่งนะครับ ก็แล้วแต่วิธีการ แยกสารนะครับน้ำมันออกจากน้ำส้มนะ ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มี กระบวนการและมีขั้นตอนเนาะนะครับ ดังนั้นทำอะไร ก็ตามนะครับทำการเกษตรก็ตามทำอาชีพไหนทำงานใดๆก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีลำดับขั้นตอนนะครับนะมีเหตุมีผลเนาะนะ ใจร้อนรีบร้อนได้นะครับทำอะไรให้รีบทำนะแต่ทำแล้วอย่ารีบเร่งอย่ารีบร้อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยว มีโอกาสพบเจอกันแล้วก็พูดคุยกันใน คลิปวิดีโอหน้าต่อไปแล้วกันเนาะนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตทยอยเก็บ รวบรวมน้ำส้มควันไม้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ